ตอนนั้นเชื่อพระเจ้ามาพักหนึ่งอะค่ะหลังจากจบมหาลัยแล้วก็เป็นช่วงที่ทำงาน อยู่กรุงเทพแล้วก็ คือเหมือนกับว่าชีวิตช่วงหนึ่งอะไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้าค่ะแล้วก็ เหมือนกับว่ามีเหตุการณ์เข้ามาช่วงหนึ่งที่เราจะต้อง แต่งงานกับคนไม่เชื่อ เราก็เหมือนกับว่าพลาดจากน้ำพระทัยพระเจ้าจุดหนึ่งคือเหมือนกับว่าเราอะ ต้องอดทนแล้วก็สำแดงชีวิตในการที่เขาวันหนึ่งเนี่ยเขาจะมาเชื่อพระเจ้าใช่ไหมคะ แต่พอสักพักหนึ่งเนี่ยคือเหมือนกับว่ามันเริ่มมีความห่างกันมากขึ้นน่ะองศาที่มันแยกออกมากขึ้น ยังไงเขาก็ไม่สามารถที่จะมาเชื่อพระเจ้าแล้วเราเนี่ยเหมือนกับว่าเราต้องอดทน ในหลายๆเรื่องอะในชีวิตคู่ในหลายๆเรื่องแล้วความบาปที่เขานำเข้ามาสู่ชีวิตอะจากจุดเล็กๆอย่างเช่น กินเหล้าอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็ใช้เงินในการใช้จ่ายเงินออฟโรดอย่างฟุ่มเฟือยอะใช้จ่ายเป็นแสนในการซ่อมรถเข้าป่าอะไรเงี้ย แล้วก็ เรื่องหลังสุดเนี่ยก็จะเป็นเรื่องผู้หญิงอะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้คือเหมือนกับว่า เรารู้สึกว่าแบบ มันเกินกำลังที่เราจะอดทน เกินไหวแล้วเนี่ยค่ะก็เลยตัดสินใจก็คือตัดสินใจที่จะเดินออกมา ตอนนั้นก็มีบ้าน เป็นบ้านแฝดหาหลังหนึ่ง แล้วก็มีรถตู้2 คันวิ่งบริษัทอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตัดสินใจที่จะออกมาแล้วไม่เอาเงินมาสักบาทหนึ่งเลยอะ ตอนนั้นก็ยังไม่มีงานทำด้วยเหมือนกับว่าช่วงหนึ่งอะที่ อยู่กรุงเทพแล้วมาสร้างครอบครัวใหม่ที่พัทยาเนี่ยเหมือนกับว่าตอนนั้นไม่ได้ทำอะไรเลย คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่กำลังตั้งท้องแล้วก็คลอดลูก แล้วก็ต้องเลี้ยงลูกใช่ไหมคะก็คือเหมือนเป็นบทบาทแม่บ้านอะไรเงี้ย แล้วก็แบบพอตัดสินใจออกมาแล้วเนี่ยก็เกิดความรู้สึกท้อช่วงหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งพระเจ้าแล้วก็ไปอยู่ที่โบสถ์ชลบุรีก็คือคริสตจักร อาณาจักรพระสิริชลบุรีนะคะ พอ หลังจากนั้นก็เหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะพระเจ้าเริ่มฟื้นฟู พระเจ้าเหมือนกับว่าเข้ามาเล้าโลม ในชีวิตของเราอะในจิตวิญญาณของเราอะไรเงี้ยค่อยๆได้รับการเยียวยาเหมือนกับมีพระคัมภีร์ข้อหนึ่งที่บอกว่าไม้อ้อที่ช้ำแล้วอะพระองค์จะไม่หักไส้ตะเกียงที่ริบหรี่พระเจ้าจะไม่ดับอะไรเงี้ยค่ะคือมันไม่มีอะไรเหลือแล้วอะนอกจากพระเจ้าอะ แล้วเราก็ คือเราตัดสินใจที่จะออกมาแล้วเราก็ต้องเดินต่อไปอะไรเงี้ย แล้วก็ไปโบสถ์ก็พยายามที่จะแบบตอนแรกๆก็ยังแบบรู้สึก เสียใจนะคะ กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในชีวิตอะแล้วมันเป็นผลที่เราต้องรับผลมาอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาประมาณ ได้ปีกว่าๆได้ค่ะ ช่วงนั้นก็ ไปทำงานที่ โรงเรียนชนชายค่ะเป็นครูอัตราจ้าง ประมาณปีหนึ่ง แล้วก็จบจากได้วุฒิป.บัณฑิตนะคะแล้วก็ไป สมัครสอบเป็นครูผู้ช่วยเป็นข้าราชการครูได้อันดับ4ค่ะก็คือมาอยู่ที่โรงเรียนวัดอัมพวัน การเรียนต่อในระดับปริญญาเอกใช่ไหมคะก็คือว่ามาตอนที่เข้าเนี่ยตอนที่เข้ามาสมัครสอบเนี่ยไม่คิดว่าจะสอบได้ค่ะเพราะว่าเขาจะเน้นประสบการณ์การเป็นผอ.กี่ปีอะไรเงี้ย แต่ก็เหมือนกับว่า ก็พระเจ้าก็นำให้สอบได้อะไรเงี้ยพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะติดปัญหาในการลงค่าเทอม นะคะก็คือ ยังไม่มีความพร้อม ที่คือเหมือนกับว่าคือสอบได้แล้วแต่ว่ายังไม่มีความพร้อมในการที่จะจ่ายค่าเทอมเลย ตอนที่จะจ่ายค่าเทอมเนี่ยปรากฏว่าสอบบรรจุครูผู้ช่วยแล้ว ทีนี้ก็เหมือนกับพระเจ้าเริ่มเปิดทางที่จะมีเงินค่าเทอมเนี่ยมาลงทะเบียนจ่ายป.เอกนะคะค่าเทอมเนี่ยจะประมาณ6เทอมละ 60,000 กว่าบาทนะคะในการเรียนเนี่ยก็ตอนแรกกลัวว่าจะเรียนไม่ได้เพราะว่าในห้องเรียนเนี่ย รุ่นที่เรียนนะคะจะมี18คนจะเป็นรองผอ.เขตแล้วก็จะเป็นผอ.ส่วนมากจะเนี่ยผอ.โรงเรียนเนี่ยจะมาประมาณ 80% ในการเรียนเหมือนกับว่าเรียนไปเทอมแรกใช่ไหมคะป.เอกพระเจ้าก็อวยพรเจิมสติปัญญาโดยที่ไม่ใช่ความสามารถของเราเองเลยอะ พระเจ้าให้เกรดที่ออกมาเนี่ย 4.00 นะคะ ซึ่งเราคิดว่ามันไม่ใช่ความสามารถของเราอะมันเป็นการอัศจรรย์เกินธรรมชาติที่พระเจ้านำให้เราเรียนแล้วก็มีประสบการณ์เมื่อ ช่วงประมาณครึ่งเดือนที่แล้วก่อนปิดเทอมของเทอมนี้นะคะในวิชาภาษาอังกฤษ ก็คือเราประกาศตัวว่าเราเป็นคริสเตียนในห้องเรียนมีคนเดียวที่เป็นคริสเตียนแล้วทีนี้วิชาที่เราเรียนวันอาทิตย์เนี่ยจะตรงเป็นวิชาภาษาอังกฤษซึ่งตรงกับการที่เราเลือกมาเรียนพวช.ตอนเช้ามาแสวงหาพระเจ้าก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราคำนวณแล้วว่าเราจะถูกตัด5คะแนนใน100คะแนนซึ่งเราจะกันสำหรับเวลาช่วงนี้ไว้สำหรับการเรียนพวช.ก่อนในเช้าวันอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก่อนที่จะปิดคอร์สเนี่ยค่ะอาจารย์เขาก็จะให้เขียนบทความ อาจารย์เขามาดูคะแนนแล้วอ่ะ ประมาณ3คนเองที่จะผ่านนะคะแต่ว่าเขายังไม่ได้บอกคะแนนเก็บว่าแต่ละคนอ่ะได้เท่าไหร่แต่ทั้งห้องอ่ะมีแนวโน้มที่จะผ่าน3คนแล้วทุกคนก็จะเครียด แล้วทีนี้เราก็แบบ มันเป็นช่องทางที่เราจะประกาศเรื่องราวของพระเจ้าก็โพสต์เข้าไปในเฟซเป็นกลุ่มของบริหารการศึกษาป.เอกในห้องอะค่ะว่าคือจะอธิษฐานเผื่อก็คือขอให้พระเจ้าเนี่ยช่วยในการที่แบบ ดลใจอาจารย์ให้อาจารย์บอกว่าทั้งห้องอะผ่านหมด นะคะ ผลปรากฏว่า พระเจ้าตอบคำอธิษฐานจริงๆอะในการที่พระเจ้าเนี่ย ให้เกรดผ่านในวิชาภาษาอังกฤษซึ่งเป็นวิชาที่ทุกคนเนี่ยมองด้วยสายตามนุษย์แล้วเนี่ย จะมีคนที่ไม่ผ่านเยอะทุกคนเนี่ยนิ่งแล้วอึ้งไปเลยค่ะคือทุกคนแบบ คือไม่เชื่อว่าเราอธิษฐานแล้ว เขาจะได้รับพระพรว่าเขาจะได้รับคำตอบจากการที่เราอธิษฐานเผื่อเขาด้วยเนี่ยค่ะอันนี้เป็นประสบการณ์ครั้งที่สองที่ ตอนก่อนหน้านั้นเขาก็จะพูดแบบว่าพูดในเชิงที่แบบว่าเหมือนกับว่า ทำไมคือการที่เรามาโบสถ์เนี่ยมันสำคัญแค่ไหน ทำไมเราจะต้องมาทุกอาทิตย์ ทำไมเราจะต้องมา แบบ คือมันมีอะไรเหรอที่โบสถ์ที่แบบเราจะต้องมาโบสถ์นะ เราจะต้องมาโบสถ์นะก่อนมาเรียนหรือว่าเรามีอะไรเนี่ยเรามาที่จะอธิษฐานกับพระเจ้าอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ เป็นพระคุณซ้อนพระคุณจริงๆที่พระเจ้า เหมือนกับว่าแบบ เราผิดพลาดชีวิตเราผิดพลาดใช่ไหมคะแต่ว่าพระเจ้าเนี่ยก็นำเรากลับมาสู่แผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าเคยสัญญาไว้ในการที่แบบเราสัตย์ซื่อรอคอยแล้วก็มีความหวังใจในพระเจ้าแล้วก็มีความเชื่อในหลายๆเรื่องทั้งในเรื่องบ้านใช่ไหมเรื่องบ้านเนี่ยก็ กำลังจะโอนบ้านในเดือนกันยายนนี้นะคะแล้วก็เรื่องรถเนี่ยก็จะประมาณธันวาคมนี้ซึ่งพระเจ้าก็ตอบคำอธิษฐานที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ว่าพระเจ้าจะให้สิ่งที่เราเคยสูญเสียเนี่ยกลับคืนมาด้วยในฝ่ายกายภาพ แล้วก็เห็นการยกชู ชีวิต ที่มันไม่ใช่ความสามารถของตัวเราเองอะแต่เป็นการสำแดงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านตัวเรา
ท่านทั้งหลายจงถ่อมใจลงภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า เพื่อว่าพระองค์จะได้ทรงยกท่านขึ้นเมื่อถึงเวลาอันควร จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย